การภาวนาในโลกยุคใหม่ สาธุชนทั้งหลายครอบครัวเป็นรากฐานสำคัญของชีวิต เป็นสถานที่แรกที่เรารู้จักคำว่า รัก ห่วงใย และการอยู่ร่วมกัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่แรกที่เรามักมีความขัดแย้งกันได้ง่ายที่สุด เพราะใกล้ชิดกันมากความคาดหวังความต่าง ความเหนื่อยล้าจากภาระชีวิตอาจทำให้ใจเราห่างกันโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ขันติ หรือความอดทน เป็นธรรมพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ครอบครัวที่มีความอดทนต่อกัน ไม่ด่วนตัดสินไม่ด่วนโกรธย่อมอยู่ร่วมกันอย่างสงบ นอกจากขันติแล้วยังมีธรรมะอีกหลายข้อที่ควรน้อมนำมาใช้ เมตตาให้ความรักความปรารถนาดีแก่กันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูก หรือคู่ชีวิต เมตตาไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา กรุณาเมื่อคนในครอบครัวทุกเราไม่ซ้ำเติมแต่ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ด้วยใจเมตตา มุทิตายินดีเมื่อคนในบ้านมีความสุขมีความสำเร็จไม่อิจฉาไม่เปรียบเทียบ อุเบกขารู้จักวางเฉยเมื่อถึงเวลาโดยเฉพาะในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เช่นอารมณ์ของลูกการตัดสินใจของคู่ชีวิต เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง แต่ควรเป็นที่พึ่งด้วยความสงบ และพระพุทธองค์ยังทรงสอนว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะมั่นคงได้ต้องมี สัจจะความซื่อสัตย์ต่อกัน ธรรมะการฝึกใจให้เย็น จาคะการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และปัญญาความเข้าใจในธรรมดาของชีวิต หากเรานำธรรมะเหล่านี้มาใช้ในครอบครัว แม้จะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็จะสามารถแก้ได้ด้วยใจเย็น ไม่ใช้อารมณ์นำเราจะเข้าใจกันมากขึ้น ให้อภัยกันง่ายขึ้นและรู้สึกขอบคุณที่มีคนในบ้านเป็น ครูฝึกจิตใจ ให้เราเติบโตในทางธรรม ขอย้ำว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องของวัดอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของชีวิตทุกวัน ครอบครัวคือสนามฝึกธรรมะที่แท้จริง ใครที่ปฏิบัติธรรมอยู่แต่ยังขัดแย้งในบ้าน ให้กลับมาทบทวนว่าเราใช้ธรรมะแท้จริงหรือยัง การสื่อสารอย่างมีธรรมะในครอบครัว หนึ่งในสาเหตุหลักของความขัดแย้งในครอบครัวคือ การพูดกันไม่เข้าใจ บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจจะทะเลาะกัน แต่คำพูดที่พูดออกไป กลับไปทำร้ายใจกันโดยไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วาจาสุภาษิต หรือวาจาที่พูดดีมีค่าเสมือนพุทธบูชา การพูดดีในครอบครัวจึงเป็นหนึ่งในเสาหลักของความสงบสุขที่บ้าน หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการพูดคือสัจวาจาสุจริตและสัมมาวาจาซึ่งประกอบด้วย ไม่พูดเท็จ พูดตรงไปตรงมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ปกปิดไม่บิดเบือน ไม่พูดส่อเสียด อย่าใช้คำพูดที่ทำให้คนในบ้านผิดใจกันหรือทำให้รู้สึกด้อยค่า ไม่พูดคำหยาบ คำหยาบทำให้ใจหยาบแม้โกรธก็ต้องฝึกพูดอย่างมีสติ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เลือกพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดพร่ำเพรื่อให้อีกฝ่ายเหนื่อยใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดพระพุทธองค์ทรงเน้นที่ เจตนาในการพูดหากเราพูดด้วยเจตนาดี แม้บางคำจะตรงแต่ก็จะเกิดผลดี เพราะพูดด้วยความรักและหวังดี ไม่ใช่พูดด้วยโทสะหรือถักถาง และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการฟัง บางครั้งลูกอยากพูดกับพ่อแม่แต่พ่อแม่ไม่เปิดใจฟัง บางครั้งคู่ชีวิตอยากระบายแต่เราเอาแต่ตัดสิน ฟังอย่างมีธรรมะคือฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่ฟังเพื่อสวนกลับ หากคนในครอบครัวพูดกันด้วยเมตตา ฟังกันด้วยขันติความอบอุ่นจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายามมาก เพราะหัวใจของการอยู่ร่วมกันคือความเข้าใจไม่ใช่การเอาชนะกัน ขอให้เรานำธรรมะเรื่องการพูดนี้กลับไปพิจารณาและฝึกใช้ในทุกวัน พูดให้เป็นธรรมฟังให้เป็นบุญแล้วบ้านจะเป็นวัดที่ใจสงบ ความเสียสละในครอบครัวด้วยจาคะธรรม ครอบครัวจะอบอุ่นได้ต้องมีจาคะ หรือความเสียสละเป็นหลักฐาน พระพุทธเจ้าทรงยกจาคะ ขึ้นเป็นหนึ่งในธรรมสำคัญของผู้ประพฤติธรรม เพราะผู้ที่มีจาคะย่อมไม่ยึดติด ไม่เห็นแก่ตัวพร้อมแบ่งปัน พร้อมให้อภัย และพร้อมถอยเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังทุกข์ ในครอบครัวการเสียสละไม่ได้หมายถึงการยอมตลอดเวลา แต่หมายถึงการรู้จักวางอัตตาเพื่อความสุขรวมตัวอย่างเช่น พ่อแม่เสียสละเวลาพักผ่อนเพื่อดูแลลูก คู่ชีวิตเสียสละความสบายบางอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายได้ทำตามฝัน ลูกเสียสละความอยากส่วนตัวเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อยแต่ล้วนสร้างแรงใจแก่กันอย่างลึกซึ้ง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดให้ย่อมเป็นที่รัก การให้ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สิ่งของ แต่หมายรวมถึงการให้เวลาให้ความเข้าใจ ให้คำพูดที่ปลอบใจ และให้ความไว้วางใจ หลายครอบครัวทะเลาะกัน เพราะต่างคนต่างเอาตัวเองเป็นใหญ่ อยากให้คนอื่นเข้าใจตนแต่ลืมถามว่า เราเข้าใจเขาแค่ไหน ถ้าเรากลับมามีจิตแห่งการให้ มีจิตแห่งการเสียสละ ความรักจะคืนกลับมาเองโดยไม่ต้องเรียกร้อง แต่ต้องไม่ลืมว่าการเสียสละต้องมีปัญญา อย่าเสียสละจนตัวเองทุกข์หนัก หรือยอมจำนนต่อความไม่ถูกต้อง ความเสียสละที่ถูกทำคือการให้ในสิ่งที่ควรให้ ในเวลาที่ควรให้และเพื่อประโยชน์อันงาม บ้านจะมีความสุขเมื่อคนในบ้านยอมลดตนลง เพื่อยกอีกคนหนึ่งขึ้น ไม่ใช่เพื่อแพ้หรือชนะแต่เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีธรรม การให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ในครอบครัว ไม่ว่าครอบครัวใดในโลกนี้ก็ย่อมต้องเคยมีความผิดพลาดต่อกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะเราทุกคนยังไม่พ้นจากกิเลส ยังมีกายวาจาใจที่อาจเผลอพลาดไปโดยไม่ตั้งใจ ในเวลาที่เราถูกทำร้ายความเจ็บปวดจะผลักดันให้ใจเราสร้างกำแพง ขึ้นมาป้องกันตัวเองแต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า โทษใดๆในโลกไม่ระงับด้วยการจองเวรแต่ระงับได้ด้วยการให้อภัย อันเป็นธรรมที่คนเข้มแข็งทางใจเท่านั้นจึงจะทำได้ การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้ความผิดกลายเป็นถูก แต่คือการปลดปล่อยตนเองจากความเจ็บปวด และเปิดประตูให้ความรักความเข้าใจกลับคืนมา ครอบครัวที่อยู่ร่วมกันยาวนานได้ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะทุกครั้งที่มีปัญหาพวกเขาเลือกจะให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในครอบครัว คือการหันกลับมามองกันด้วยตาเดิม แต่ด้วยใจที่ใหม่ ไม่ขุดอดีตไม่เก็บความผิดพลาดไว้ลงโทษกันซ้ำๆ แต่หมั่นสร้างความเข้าใจซ้ำๆ แทน หากวันนี้เราเคยมีปัญหากับพ่อแม่กับลูกหรือคู่ชีวิต จงกล้าทำสิ่งที่ยากที่สุด คือขอโทษอย่างจริงใจและให้อภัยอย่างไม่ค้างคา เพราะไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด ไม่มีใครอยากจากกันไปด้วยใจที่ยังมีแผล ขันติอดทนและเข้าใจกันในความต่าง เมตตาให้ความรักด้วยความจริงใจ สัมมวาจาพูดดีพูดด้วยเจตนาดี จาคะเสียสละเพื่อกันและกัน อภัยทานให้อภัยเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกครอบครัวได้นำธรรมะนี้ไปใช้ ไม่ใช่เพียงฟังแล้วผ่านไปแต่ได้น้อมนำไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะบ้านที่มีธรรมะคือบ้านที่อบอุ่น และบ้านที่อบอุ่นคือพื้นฐานของสังคมที่สงบสุข ขออนุโมทนาขอความสุขความร่มเย็นจงมีแด่ทุกครอบครัว สาธุ สาธุจงเจริญในจาคธรรมเถิดโยม สาธุสาธุ สาธุ